ว่าดอกแก้นี่อย่าเอา
เอาเลย
มัน
กูบ่กินดอกสิมาหยุมเกสรออกเทละสอนี่ ยินบ่
เขาน้ำกูนะบักลา
กูจะสั่งเติมกูไรติ กูดูโตกูอยู่ว่าแม่
เอาอันมาฮอดแล้วก็อันมาหาเจ้าของต้นผักกาดกระบอกในแม่ละเลข เอ๊ะ
เอาอยู่บ่จังสิ
เอา
เขาเอาอยู่ดิเฮา
นั่นแหละอันนั้นแหละ
ยอดมันแซ่บเลยเฮาว่า
นี่เด้อ
มันน่ะละแซ่บ
นี่เด้อพ่อเจ้าของ พ่อเจ้าของต้นผักกามเด้อจ้ะ
มึงเป็นหมู่กันกับมันบ่แม่นบ่บอกหมูแดง โอ้ยมึงก็บ่บอกมันมึงหนีจากกูมดแดงเดียวนี้ว่าซั่นตัว ยันมึงนี่ว่าซั่น
มีคนนี้แล้วเขาจน
เจ็ดสิบพอดี
เจ็ดสิบพอดี
รุ่นเดียวกับแม่ล่ำนี่ต้นสนา
บ่แม่ลำเป็นเอี้ยอยู่ปีนึง
โอ้
แม่ลำเอี้ยอยู่แม่ลำเจ็ดสิบเต็มเฮายางเจ็ดสิบ
กูว่ายายล่ำเจ็ดสิบเอ็ด
ใส่แว่นตา
หน่อยลง
แม่นดอก
เดียวก็จะไปใส่ฟันท้องฟันหยังเขา กูได้ยินเสียงกูเนียงหูฟังเขาตัดเลยกระดังกระสีแแต่มันเสียงหยังจอแจจอแจนี่ผมมันจะเก็บ
กูโจกเลยดิข่อย
การกูเลยกูโจก
อันผู้เยื่อใกล้เป็นหยังมันยังบ่มาเอาก่อนหมู ให้มาหมูเขามาเอาซอยบ่เนี่ย
ข่อยนี่บ่
เออ
เฮ็ดบ่เป็น
เทน้ำเกลือจักสามคืนจังเอามาคั่นสม
ข่อยกินเป็นอยู่แต่ว่าให้
ปีหมวดผู้เปียงผลจันทร์พ่อบอกอุด ไม่เฮ็ดยาลูกก่อนจะเมาตาต้นนี่นะเบิ่งเขาเจ้าบากจนมันเป็นคิ้วเป็นข้างล่างเขาเจ้าบากเอาเปียกมันเฮ็ดยา
บ่ มันเป็นเฮ็ดยา
โอ้ยาแล้วเนาะ
ยาบอกไอ้ยาทายบอก
อย่าทาย อย่าทายพยาธิเดียว
อืม
พวกขี่พวกออกให้ร่องเบิ่งเสร็จแล้วเอาสามอย่างไปเซ่กันเจ้าจะบ่ได้ตั้งก้อนเดียว เอาใบสีกาคุณยักใบสีกากบ่
มันสิยาคือหยัง
เขากินเลขสามเห็นไหม
จักอยู่อันดอกอันน้ำเจียวเข่าแม่เธอเลี้ยงเลี้ยงมันแม่
บ่ดี
อีนั่นลูกตู้เฒ่าตัว
เอียน หมูสนุก
ลูกตู้เฒ่าอีนั่นอีนั่นใหญ่ๆ
อืม
ตู้เฒ่ามากตัวลูกสาวหลาเล่าดมว่าซั่น แต่ว่าอีนั่นบ่มาเด้อเฮ้ย
หืม
อีปาก
ค่ะมื้อนี้พ่ออุทิศกับแม่พิมพ์กับพา เอฟ ซี มาเที่ยวทงเที่ยวทามาตามผู้เพิ่นฝันแม่นเด้อจ้า ผู้เจ้าของนาเจ้าของต้นผักกามผักติ้วนี่ล่ะจ้าพอเฮาว่าฝันดีสิเว้าสู่ฟังเพิ่นว่า ถ้าได้โชคได้ลาภนำกันเพราะว่าเพิ่นเคยถูกเลขหลายจ้ะอยู่นี่ เคยถูกฮอดสามตัวเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ก็เลยได้มา เดี๋ยวพอเฮาสิให้ตัวเลขไปเป็นแนวทางเพิ่นว่า ลองซื้อเบิ่งเด้อเพิ่นว่า
เอาบาทนี่เนาะ
ที่นี้
นั่นของคุณนาย
ว่ามันศูนย์สามแปดที่เด่น เลข
ซื้อมามื้อนี้แปดศูนย์สาม
เฮาก็วางซั่นล่ะแต่ว่าเฮาฝันว่าเฮาขี่มอไซค์แล้วมันม้วนกลับแหม
มอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์
มอไซค์เฮาคันนี้มันศูนย์
โอ้ยขั้นเนี่ย
สามแปดศูนย์นี่นี่
เอา
มันเลยม้วนกลับบัดนี้
มัน
มันม้วนกลับมันสามแปดศูนย์มาบัดนี้ก็ได้ศูนย์สามแปดตัวบัดนี้
โอ้ เพิ่นฝันนี่แม่พิมพ์ พ่อต่อยนี่เพิ่นฝัน
เพิ่นฝันแม่นเนาะจ้ะเนาะ นี่เด้อจ้ะเลขพ่อต้อยเพิ่นฝันเด้อ เอฟ ซี เพิ่นว่าเพิ่นฝันว่าขี่มอเตอร์ไซค์ม่วนกลับเนาะค่ะเนาะ อ๋อเลขสมาโดนใจซะเนาะบาดนี้ เลขรถมอเตอร์ไซค์เพิ่นนั่นสามแปดศูนย์จ้ะ งวดสิบหกมีนาคมเด้อค่ะ วันนี้พากันไป ขอเลข อยู่ทงอยู่ทานี่ล่ะจ้ะ เทิงได้โชคได้ลาภ เทิงได้ผักกามผัก ติ๋วเนาะค่ะเนาะอาหารบ้านป่าบ้านเฮาจ้ะบ้านนาเฮานี่ละ เอฟ ซี เคยกินบ่เนาะเอามาซุปเอามาหยังนี่ล่ะจ้ะพอเฮาผัดมาเว้าความฝันให้ฟัง
แค่ที่สิเอาสามใบเลย
แสดงว่า แสดงว่าอีนั่นละ
นี่เด้อจ้ะพ่อเฮาเพิ่นฝันเกี่ยวกับรถมอเตอร์ไซค์เพิ่นเนาะค่ะเนาะ
บ่ เขาซื้ออยู่สว่าง เออเขาไปสว่าง
มัน
เพิ่นฝันเกี่ยวมอเตอร์ไซค์เพิ่น
เจ้านี่ไปนั่นไป บ้านบุกไต้ไปหาเทศบาล ไปสอทอ ไปหาสอทอบักเดมันคือดังดีตายห้ามันแท้เลยว่าไปถามนายกนายกหัวสันเจ้า
นี่เด้อจ้ะ เลขรถมอเตอร์ไซค์พ่อเฮาเนาะค่ะเนาะ เพิ่นว่าเพิ่นฝัน รถม่วนกลับเพิ่นว่า เพิ่นว่าจัดรถตัวนี้ล่ะ พ่อเฮาเพิ่นจะฝันแม่นเด้อค่ะ แต่อยู่หน้าเพิ่นนี่ก็ มาขอโชคขอลาภถูกตลอดจ้ะอยู่ต้นไม้ แต่ว่ามื้อนี้พากันมาเก็บผัก มาเอาโชคเอาลาภนำเนาะค่ะ อยู่นี่ละเลขเพิ่นว่าบ่ต้องไปตัวอื่นดอกเพิ่นว่า มันสิม่วนกลับอยู่นี่ล่ะพ่อเฮาว่าเอาให้ เอฟ ซี เบิ่งนำกันเด้อจ้ะ ให้ได้โชคได้ลาภนำพ่อเฮาเด้อ ผู้เจ้าของนาผู้ฝันแม่นฝันคิวนี่ล่ะจ้ะ เอฟ ซี กินเป็นบ่น้อผักติ๋วเด้อจ้ะนี่ ผักติ๋ว ผักธรรมชาติบ้านเฮาจ้ะ เก็บเอาดอกเอา ยอดอ่อนไปซุปจ้ะ
เตี้ยกำแพง
ซุปใส่ข้าวคั่วหอมๆ
ก็ออกไปนั่นละ
ชีวิต
จ้ะจ้ะ
กินไปอยู่ในนี่
ของบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะ ออกใหม่ๆจังซี่มันจะแซ่บจ้ะของธรรมชาติ
นั่นก็อยู่หันละ
พ่ออุทิศได้จะขึ้นไปจัดการ
เออพอดีเขาออกไปก็เลยอยู่หันเออ
มื้อนี้ก็ได้ทั้งผักติ๋วทั้งผักกามทั้งโชคทั้งลาภเนาะพ่ออุทิศเนาะ
โอ้ยไปเอาหมองเพิ่นโศกเพิ่นหมานได้หันไปหัน ถ้าไปไปเห็นผักติ้ว
ทั้งผักติ๋วทั้งผักกามกำลังอ่อนนะจ๊ะ
กาม
เอฟซีกินเป็นบ่ล่ะผักกาม
พอดีเลย พอดีพอดีเลย แต่พอที่เห็นก็เลยขอเพิ่นก็เลยบอกไป
ขอเพิ่นจ้ะ
ขึ้นเอาเลยว่าซั่น
ได้มากระสอบปุ๋ยหนึ่งพุ่นล่ะจ้ะ ผู้ใดอยากก็มาเอาเด้อเนาะพ่ออุทิศ
เออพอที่สิเฮ็ดให้เบิ่งเนาะ
ผักกามก็สิเอามาดองจ้าผักติ๋วก็จะมาซุปเนาะพ่ออุทิศเนาะ
สูบมากินกับลาบ
กินกับเมี่ยงกับหยังได้เบิดจ้ะ ธรรมชาติบ้านเฮา นี่ล่ะจ้ะตัวเลขนำโชคพ่อต่อยให้เด้อ มากับไปจัดลอตเตอรี่ไว้โลดแล้วว่าฝันดีปานนี้รถม้วนกลับมาเลยเอ้ามันเป็นเลขสิม้วนกลับมาบ่พอเฮาว่าเนาะค่ะ จ้ะ ผู้เพิ่นฝันแม่นฝันคิวนี่ล่ะแม่พิมพ์ว่า จังไดก็สิออกค้าคักเลขตัวนี้มันตรงกับเลขอัน นำโชคพอที่ก็แม่พิมพ์พร้อมจ้ะงวดสิจัดหนักๆเลยจ้ะ
ได้เต็มคุ
นี่ล่ะผักติ๋วจ้ะ
เด้อต้นผักกามแม่
เต็มคุหมอกกอกแล้วผักติ๋ว
ได้คู่หนึ่งเลยเอามาซุปเนาะ อยู่ไสก็ได้ไปสอหามาเป็นแนวทางแบ่งปันกันเนาะค่ะก็อยากให้ เอฟ ซี ได้โชคได้ลาภนำกันทุกคนเด้อค่ะงวดวันที่สิบหกมีนาคมหกห้า สามแปดศูนย์ แต่ว่าพอเฮาว่าขับหมุนไปม้วนไปม้วนมาเพิ่นจะซื้อหมุนอยู่นี่ล่ะเพิ่นว่า ให้ เอฟ ซี แนมเบิ่งเป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะสำหรับมื้อนี้ก็ซ้ำนี้ก่อนเนาะค่ะสวัสดีค่ะ